อุ้ย อย่า ตุ้ม เบิดชะชะสีแล้วจ้า เอ้ย อุ้ยเป็นเสื้ออะไรก็ไม่รู้ ก่อนชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่ Liliana เสือสมิงกันนะครับผม หา Liliana ก่อน มั่ว ในที่สุดเราก็มี skin นี้สักที เป็น skin แจกฟรีนะครับ เป็น skin แจกในช่วงสงกรานต์ นี่ skin ไทยเสือสมิง วันนี้เราจะเล่นแค่3-3พอครับ เราไม่อยากเจอตึง เพราะตอนนี้ผมเล่นตอน2 ทุ่มนะ เล่นแบบแค่นี้พออะไรประมาณนี้ เมื่อไรจะจับผู้ได้ อันนี้ไงจับผู้เลยทุกคน ไม่คอมากเลยตอน นอนคอหดมันเต่าอยู่เลย มีโซนิกนะครับฝั่งนู้น ฝั่งเราก็มีโซนิกแล้วก็มี มาผม first pick Liliana พร้อมโชว์ skin ใหม่ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนเนี่ย Liliana นี่ไงเจอแล้ว เมย์ส่องตัวไปเลยเพื่อน อ๋อนี่เรามี skin แบบนี้ อันนี้ขอให้เป็นแบบสวยๆแล้วกันนะ อยากให้แบบสวยๆ เอาวันนี้ครับผมจะใช้เป็นเซตดูดเลือดเพราะว่าเป็นคนที่ชอบดูดเลือด ไม่ดูดเลือดคนอื่นนะ ดูดน้ำแดงอ่ะ สีเหมือนเลือดไง น้ำแดงที่ในน้ำแข็งใส่อ่ะ น้ำแข็งไม่กิน กินแต่น้ำแดง เดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยครับ เพื่อจะไม่เสียเวลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นมีโอเมนมีสตาร์ต้าฟาร์ม แล้วก็มี อะไรอะคาเฟนี่เหรอ คาเฟนี่นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ว้าว เอฟเฟกต์จะเป็นยังไงเหมือนเดิมไหมอุ้ย เอฟเฟกต์โคตรสวยทุกคน โอ้ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เหมาะสมที่เรารอมาต้องนาน
จงหยุด
ไม่มีคน มานาก็เสียฟรีๆโอเมนมา ปังระเบิดใส่โอเมนอุ้ยโดนดึง
จงหยุด
เออ อัดเข้าไป
ยักษ์คำราม
เออใส่โอเมนเข้าอีก โอเมนบอกเลยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยมีเสียงร้องเพลงด้วย อุ้ย เฮ้ย ล้ำดิ
ยักษ์คำราม
เออ เอาดิ
จงหยุด
ตูมเอาดิบินสิ ปีกหักเราบินไม่ได้ครับ
ยักษ์คำราม
ปีกหักเราฮัฟฮัฟไม่ใช่ฮัฟธรรมดา ฮัฟ
จงหยุด
อุ้ย เออ อุ้ยแปลงร่างจะเป็นเสือสมิงไหมอะทุกคน เฮ้ยอยากรู้นะเนี่ย เพื่อราคาหนึ่งเพื่อราคาหนึ่ง โอ้ยมันจะบินแล้วเพื่อนเอาเลยเต็มที่เลย ห้ามแพ้ห้ามแพ้
ยักษ์คำราม
เออ ยัด skill เข้าไป เออ จงหยุดล้มหยุดไปนู่นแล้ว
ยักษ์คำราม
เออ skill สี่แล้วจ้า
เสือสมิง
เออ อุ้ยเป็นเสือเสืออะไรก็ไม่รู้ อุ้ยโดนด้วย อุ้ยสวยแล้ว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  ไม่น่าเฮาเลยครับไม่น่าเฮา เราไม่น่าเข้าไปเลย ยอมไม่ได้เพื่อนๆแปลงร่างเป็นสีแดงแต่รูปร่างแปลก
ขอต้อนรับ
ๆไม่ได้แปลกๆดิ skin มันแปลกๆมันเป็นหมาป่าแต่ชื่อ
แห่งจิตใจ
skin คือเสือสมิง
เสือสมิง
อุ้ย อย่า ตุ้ม เบิดชาชา ผม combo Liliana ไม่ค่อยเป็นนะอาจจะมีภาพขัดใจคนดูบ้างสักนิดนึงอุ้ย แกฆ่าเพื่อนข้า แกต้องชดใช้คืน โคตรเท่ โคตรสวยอ่ะทุกคนโอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ตายอีกแล้ว ทำไมมันพุ่งเข้าไปเราลืมไปว่า skill ulti มันพุ่ง แล้วก็กดใส่ยับเลย ก็พุ่งเข้าป้อมไปเลยสิครับอ่ะ ตายแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกสู้ใหม่ได้ตอนเนี้ย <sighs> ไม่รู้สึกว่าเกมนำแหละ
ขอต้อนรับเข้าสู่
ไม่เป็นไรตอนนี้เลยหน้าเราถือเคียว เลือดเห็นไหมเนี่ย
จงหยุดเสือสมิง
เราให้ครั้งหนึ่งเราให้ครั้งหนึ่ง เก็บซองไป อุ้ยครึ่งหลอดนะโอเมน โอเมน เออ โอเมนนี่มันแรงจริงๆเพราะว่ามันเหม็นไงมันแรง ตอนนี้เพื่อนเราทำอะไร เพื่อนเราทำอะไร เฮ้ยตื่นกันก่อนเพื่อนเพื่อนจะหลับไปแล้วแหละหลับคาโทรศัพท์อุ้ยเฮ้ยเร็ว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 เออไหวอยู่ตอนเนี้ย เพื่อนย่านไม่ใช่ย่านชื่ออะไร ยุยยูเอ
ของมนุษย์
เรียกว่าอะไรก็ได้แต่จะเรียกว่ายูเอ อุ้ย พลังแสงเสือสมิง เอ้ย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 โอ้โห จะไปตรงนั้นไม่ได้ด้วยมันมีพลัง แห่งความตุยอยู่
ยักษ์คำราม
อุ้ยเกือบตายแล้ว เพื่อนถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อนตอนนี้เราไม่ไหวเพื่อน
ยักษ์คำราม
อุ้ย
จงหยุด
ปัง มา เรา skill เรา skill เอ้ย
ยักษ์คำราม
อุ้ยไม่แตกว่ะทุกคน ไม่ตาย
ยักษ์คำราม
ยักษ์คำรามอุ้ยยักษ์คำราม ไม่ใช่นี่คือก้าวหาง
ไม่มีสิ่งใดน่ากลัวไปกว่าจิตใจของมนุษย์
มาแล้วมาแล้วโอเมนมาแล้วเพื่อนเรา AFK แล้วน่ะ
จงหยุดเสือสมิง
อุ้ย จัดการเลยเจ้าลูกบอลของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า มีเสียงร้องเพลงด้วยฮ่าแต่ไม่รู้ว่าเสียงใคร อาจจะเป็นเสียงดาราก็ได้ก็เป็นได้โอ้ไม่โดนหรอกครับเพราะว่าเสือสมิงนะว่องไว แถมค่านั่นคือ จิ้งจอกเก้าหาง
เสือสมิง
เออ ก็แลกกันไปแล้วกันไอโอหมิน ชื่อประจำโอเมนโอเหม็นอ้าวเพื่อนเราตาย อะไรวะเนี่ย ซาเนต แกทำอะไร แกยืนอยู่นิ่งเฉยอย่างนี้ไม่ได้แกต้องลงสู้กับพวกเราสิ พวกเราสิ แพ้ได้ไงแล้วดูคลิปหน้าบ้านโคตรเยอะ มาแล้ว ท่านซานิดมาแล้วท่านซานิดอาจจะมาตาย
ขอต้อนรับ
ซื่อๆก็ได้
ป่าแห่ง
โอ้โหชีโคตรเยอะไปรับแทงให้ป้อมเดี๋ยวนี้ โอ้
ยักษ์คำรามของเรากำลังถูกโจมตี
โห ไอคลิปใหญ่ตีโคตรเลย เอาป้อมมันคืนซะเพื่อนๆ โอ้ โห มาเห่ามาเห่า โอ้ใครโยนอะไรมาวะ
เสือสมิง
อุ้ยโอ้ยตายยกตี้ เกมนี้ เราบอกแต่แรกแล้ว ไม่รู้สึกของความเกมนำ เกมนี้เราโชว์ skin แบบแพ้ไม่ได้สิ
ถูกโจมตี
ต้องชนะสิ ไอโอเหม็น ไอโอเหม็น ไม่รู้จะพูดว่าอะไรทุกคน ถือว่ามารีวิว skin ละกัน ไม่ได้มาเพื่อแพ้ เอ้ย ไม่ได้มาเพื่อชนะครับ ทำไมเนี่ย <sighs> อย่างน้อย skin ก็สวยอะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับทุกคน คลิปหน้าผมจะเอาชัยชนะมาฝากทุกคนเอง เพราะคลิปนี้เราแพ้